อุ๊ยเขาเป็นอะไรกันน่ะ เฮ้ย น่ากลัวมาก มันคืออะไร สงสัยใช่ไหมว่าเขาทำอะไรกันแล้วคนไข้คนนี้เขาเป็นอะไร ภาวะนี้เขาเรียกว่า tungiasis หรือ jiggers ซึ่งเกิดจากแมลงประเภทหมัดชนิดหนึ่ง แล้วมันทำอะไร จะเป็นหมัดเฉพาะตัวเมียเท่านั้นนะ ที่มันจะเข้าไปฝังกินเนื้อของเรา อุ้ยน่ากลัวจริงๆเลย โดยตัวมันจะไปฝังอยู่ในตัวเนื้อเรานะ เดี๋ยวไปดูหน้าตามมันกัน เนี่ยมันเหมือนหมัดเลย แต่กระโดดไม่สูงนะ อาศัยอยู่ที่ทราย แต่ไม่เหมือนหมัดหมาหมัดแมวที่กระโดดสูงกว่านี้ และพอเข้าไปอาศัยอยู่ในตัวเราเนี่ยนะ ที่ตัวเมียมันเนี่ย มันก็จะทั้งกินเนื้อกินเลือดเรา และอาศัยเป็นที่ให้มันให้มันฟูมฟักไข่อยู่ในตัวมันอะแล้วมันก็จะพองกลมใหญ่ขึ้นมาเลย เดี๋ยวไปดูหน้าตามันนะว่า พอมันอยู่ในตัวเราเนี่ย พอมันมีไข่อยู่ในเต็มท้องหน้าตาเป็นแบบนี้อือน่ากลัวมากๆกลมใหญ่แบบนี้เลย แล้วไปดูนะว่าอาการคนไข้เป็นยังไง เป็นแบบนี้ส่วนใหญ่เป็นที่เท้าเยอะสุด แล้วก็บางคนก็เป็นที่มือได้นะ น่าเกลียดน่ากลัวมากๆใช่ไหมล่ะ แล้วรู้ไหมว่าจะเดินทางไปประเทศไหนที่ต้องระวังบ้าง ก็มีอเมริกากลาง อเมริกาใต้ แอฟริกาที่เอเชียก็มีนะ ที่อินเดียปากีสถาน อ่ะ ใครเห็นแล้วรู้สึกยังไงบ้าง คอมเมนต์มาหน่อย